สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องใครจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ oracle นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะอลิสดูแบบไทยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจเกี่ยวกับวันเดือนนะ ไปดูในคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์แรกเลยอลิส pin ไว้แล้วนะ โอเค คนที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยอลิสขอ 5 ใบแรกก่อนนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress ขึ้นมา ไพ่ใบที่ 2 นะคะ The Emperor ชาวธาตุไฟค่ะ ไพ่ใบที่ 3 Ten of Cups นะคะ ใบที่ 4 10 ดาบ จุดจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างแล้ว ใบที่ 5 Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า โอ้ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเด่นมากๆเลย คนนี้มีภาวะผู้นำสูงนะคะ จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลย แล้วก็ทำงานเก่งมากๆ โอเค เรามาดูตั้งแต่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย The Empress นะ ไพ่ใบนี้มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำไพ่นะคะ ถ้าคุณผู้ชายคุณกำลังฟังอยู่นะ ผู้หญิงที่เข้ามาคนนี้มีความฉลาดนะ มีความสุขุมนะคะ เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกเก่งมากๆ เป็นคนอยู่ด้วยแล้วสบายอกสบายใจ ไม่ค่อยนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมาให้คุณ จับได้ไพ่ใบนี้นะ The Empress เด่นมากๆ ก็คือได้ดวงเกื้อหนุนคู่นะคะ หรือว่าคู่ส่งเสริมดวงชะตานะ แล้วเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรได้เพื่อนๆ ถ้าเห็นผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังท้องอยู่นะ เป็นความอุดมสมบูรณ์ค่ะไพ่ใบนี้ ถ้าคุณผู้หญิงนะคะ ชาวกรกฎกำลังฟังอยู่ เด่นมากๆ ลักษณะไพ่ใบนี้เลยคือ ผู้ชายที่เข้ามาไม่ค่อยอยากให้คุณทำงานนอกบ้านนะ อยากให้เป็นแม่บ้านนะคะ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไพ่ใบที่ 2 ขึ้นมา The Emperor ไพ่ใบนี้มีชาวเมษนะคะ ชาวธาตุไฟ เป็นลัคนาราศีประจำไพ่ แต่ว่าบุคคลที่เข้ามาไม่จำเป็นต้องเป็นชาวเมษนะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟ แต่ว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะ มีความ active อยู่ในตัว คิดแล้วทำเลยนะคะ เป็นคนคิดนอกกรอบก็ได้ เป็นมนุษย์ร้อยโปรเจกต์นะเพื่อนๆนะคะ เอาจริงเอาจังกับการทำงานมาก โอ้โห แล้วยิ่งมีนะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาอีกเนี่ย เป็นคนมีอุดมการณ์นะ คิดอะไรแล้วตัดสินใจอะไรแล้วไม่ค่อยจะลังเลสักเท่าไหร่ หรือว่าเป็นคนที่มีความไพ่ทั้งสองใบนี้นะคะ มีความมั่นใจในตนเองสูง เชื่อมั่นในตนเองในหน้าที่การงานก็ได้ หรือว่าเป็นคนพูดคุยพบปะเจรจาลูกค้า connection เนี่ยเก่งมากๆ อ่านใจคนเก่งนะคะ มนุษยสัมพันธ์ดีมากๆก็ได้ในด้านธุรกิจนะ หรืออาจจะเป็นพวก bossy หน่อยๆก็ได้นะเพื่อนๆ ขอพูดข้อเสียละกันนะคะ เป็นพวกสั่งการนะคะ ไม่ค่อยชอบให้ใครแบบมาบังคับนะคะ บงการควบคุม หรือว่าถามจี้จุดอะไรมากๆ ชอบความเป็นส่วนตัวก็ได้นะ ไม่ชอบให้ใครมาแบบจู้จี้นะจุกจิกนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรแบบเนี้ย แบบคนแบบนี้จะไม่ชอบเลย เขาถึงอยากได้คนแบบ The Empress นะเพื่อนๆ คืออยู่ด้วยแล้วสบายอกสบายใจนะคะ แบบนี้ขึ้นมา ไพ่ใบที่ 3 ขึ้นมาเป็นไพ่ Ten of Cups ค่ะ 10 ถ้วย ตีความหมายได้ว่าคนคนนี้อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์มากๆ เขาอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาอย่างรุนแรง เพราะว่า 10 ดาบมันขึ้นมา 10 ดาบเนี่ยคือจุดจบ ส่วนใหญ่มันคือความรักความสัมพันธ์นะคะ ผิดหวังมาหย่าร้างจากเป็นจากตาย ทุกข์มากๆนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ แล้วหลุดออกมา แล้วเขาอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ตอนนี้เขาอาจจะมุ่งมั่นนะคะทำงานหาเงินเนี่ยเพราะไพ่การงานขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะ อยากได้คนที่อยู่ด้วยแล้วเกื้อหนุนกันนะเพื่อนๆ The Empress นะไพ่ใบแรกจะเป็น energy หลักที่สำคัญเสมอนะคะอลิจะพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยเราสบายอกสบายใจไม่ทำความเดือดร้อนหรือว่า toxic ในความสัมพันธ์มากๆเนี่ยแบบ10ดาบแล้วมีการจบความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่าคนคนนี้เนี่ย10ถ้วยขึ้นมาอยากจะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์ก็ได้นะคะ อุดมสมบูรณ์เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามีไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรเนี่ยแล้วไพ่เนี่ยคือไม่ใช่มีเฉพาะสามีภรรยานะเพื่อนๆนะคะ มีบุตรหลานด้วยนะใบนี้นะคะ แล้ว10ดาบอย่างที่อลิจบไปเลยพูดไปเลยค่ะ คนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังกับอะไรมามากๆ ในด้านความรักนะคะ10ดาบมันเลยขึ้นแต่ว่าจบไปแล้วนะคะ เป็นไพ่ ending นะ Queen ถือไม้เท้าขึ้นมา ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยคือคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะอะไรทำอะไรเป็นธุรกิจเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดก็ได้ เวลาอลิสจับชาวลัคนาราศีกรกฎนะส่วนใหญ่จะได้ไพ่เกี่ยวกับการงานหรือว่าการเงินขึ้นมานะคะ คุณอาจจะอยากได้ความรักที่สมบูรณ์แหละ แต่เข้ามาต้องเกื้อหนุนกันด้วยทุกๆทางนะคะ ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักไม่ใช่เข้ามาแล้วแบบพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลนะ เพราะฉะนั้นไพ่ที่เกี่ยวกับแบบ The Devil อะไรพวกนี้หรือว่า ไพ่ Lover ที่มีการคลั่งรักกันมากๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยขึ้นในดวงความรักของชาวกรกฎ เช่นเดียวกับเวลาอลิสเปิดไพ่ชาวเมษเลยนะ ชาวเมษเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูอีก 5 ใบนะคะ ให้กับชาวกรกฎ ไพ่ใบแรกขึ้นมา The Hierophant ขึ้นมาค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่3ไม้เท้า ไพ่ใบที่ 3 Temperance ค่ะ การเปลี่ยนแปลง โอ้โห แล้วไพ่ Death ขึ้นมาตรงกับไพ่10 ดาบนะคะ ไพ่ใบที่ 4 8 ดาบขึ้นมา โอเค มาดูตั้งแต่ใบแรกเลย Hierophant เนี่ยเป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ มีชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นชาวประจำไพ่อลิสลืมบอกข้อหนึ่ง คนนี้สามารถพูดได้ว่าเป็นชาวต่างชาติได้เช่นกันเพราะอะไร มีไพ่ The Emperor เนี่ยเด่นมากๆนะคะ ชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่มีอายุต่างจากคุณเยอะๆ เพราะมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมา หรือว่าเนี่ยอย่างที่บอกเลยค่ะ The Hierophant ขึ้นมาแล้วยิ่งมีไพ่ Death กับ 10 ดาบขึ้นมาด้วยนะ อาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาก่อนนะคะ แล้วครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนาน แล้วก็มีความสุขนะกับการใช้ชีวิตนะคะ Hierophant ขึ้นมาเป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ เป็นคนฉลาดสุขุมหรือว่าเชื่อในศรัทธาในเรื่องศาสนาปรัชญามนุษย์ชีวิตอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือการผิดหวังมากๆนะคะ จากอดีตที่ผ่านมาของเขาโอ้โหแล้วยิ่งมีไพ่ Death อะขึ้นมาแล้ว10ดาบขึ้นมามันคือจุดจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เจ็บปวดมากๆเนี่ยแล้วเขาเข้าใจชีวิตมากขึ้นเนี่ยเข้าใจความรักมากขึ้นนะคะหรือว่าเขาอาจจะมุ่งหน้าเนี่ยไม่เอาแล้วความรักหันหลังให้กับความรักเลยนอกเสียจากว่ามีคนที่เขาถูกใจเข้ามาจริงๆนะคะคนที่อยู่ด้วยแล้วสุขกายสบายใจเนี่ยแบบ The Empress ขึ้นมาแบบเนี้ยเขาถึงจะเปิดใจยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะหรือสามารถพูดได้ว่าคนคนนี้เป็นคนให้ความสำคัญกับครอบครัวมากก็ได้นะคะ Hierophant เนี่ยความหมายคือการรวมกันเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นไพ่ของการแต่งงานได้คือไม่ได้มีพิธีใหญ่โตนะถ้ามีไพ่แบบสี่ไม้เท้ามานะคะ Four of Wands สามารถพูดได้ว่าโอ้อาจจะมีพิธีอะไรมีร้อยคนพันคนมาร่วมเฉลิมฉลองกันแต่เนี่ย คือมีบาทหลวงนะคะมีพระมาทำพิธีทางศาสนาหรือว่ามีครอบครัวกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเนี่ยที่มาร่วมแสดงความยินดีนะคะเป็นไพ่แต่งงานได้เช่นกันแล้วไพ่ใบที่2ขึ้นมา Three of Wands 3ไม้เท้านะคนคนนี้เป็นคนมองการไกลเนี่ยอย่างที่บอกเลยค่ะไพ่ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ The Emperor กับราชินีถือไม้เท้าแล้วเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่มีแผนอยู่ในหัวเสมอนะคะแผน backup A B C D สามไม้เท้าหมายถึงว่าการมองการไกลการมองอนาคตเพื่อตัวเองนะคะหรือว่าคนคนนี้มีธุรกิจก็ได้นะเด่นมากนะคะคือเป็นธุรกิจที่สืบทอดมาจากครอบครัวจากทางบ้านนะหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ที่มีผู้ร่วมหุ้นไม่เกิน 3-5 คนเด่นเช่นกันหรือว่ามีวาทศิลป์ดีมากๆนะคะในการพูดเพราะอะไรไพ่ใบนี้ถ้าเด่นๆเลยนะอาชีพคือพวกนักประชาสัมพันธ์นะคะแต่ว่าไม่ได้จำเป็นเลยนะเพื่อนๆต้องเป็นคนทำอาชีพนี้แต่ว่า มีความฉลาดมากๆในการพูดการจาเนี่ยแล้วยิ่งไพ่มาเน้นนะ The Emperor กับ Queen ถือไม้เท้านะคะแล้วไพ่ใบที่3ขึ้นมา Temperance ค่ะคือการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆของชีวิต ขอตีความได้ว่าคนคนนี้ในชีวิตของเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆยกตัวอย่างนะคะเนี่ยจบอะไรบางอย่างนะคะแล้วมันเปลี่ยนพลิกผันชีวิตเขาไปเลยทำให้เขาเป็นคนอีกคนหนึ่งไปเลยหรือว่าเขาเคยมีการเปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นย้ายฐานย้ายที่ทำงานบ่อยๆก็ได้หรือว่าย้ายเคหสถานที่มันบ่อยๆครั้งนะคะเป็นการย้ายครั้งใหญ่ของเขาเพราะไพ่ Temperance เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆหรือสามารถตีความอีกในหนึ่งได้ว่าการที่คุณพบกับคนคนนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของคุณหรือกับเขายกตัวอย่างนะคะคุณเปลี่ยนงานแล้วมีการเจอกันเนี่ยพอไพ่การงานมันขึ้นมาหรือว่าการเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ไปเลยเนี่ยแล้วมีการพบเจอกันหรือว่าการที่คุณพบกับคนคนนี้แล้วต้องมีการเปลี่ยนประเทศไปเลยก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่ Temperance เนี่ยเป็นชาวต่างชาติค่ะขึ้นมานะหรือว่าเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามอำเภออะไรก็ได้เพื่อนๆมันต้องมีการเปลี่ยนอะไรสักอย่างใหญ่ๆเนี่ยแล้วมีการพบกันนะคะพบรักกันไพ่ใบที่4ขึ้นมา Death ค่ะ เพื่อนๆส่วนใหญ่จะกลัวนะคะ เพราะว่าความหมายมันคือความตายแต่จริงๆอะมันคือจุดพลิกผันนะคะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะ จากความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้อมานานเนี่ยกับเขาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วมันมีการจบกันเกิดขึ้น แล้วมันมีการเปลี่ยนอะไรสักอย่าง แล้วมันเป็นการพลิกชะตาชีวิตเขาไปเลยเนี่ย จากคนที่อาจจะเป็นนักรักมากๆเลยก็ได้นะคะ หรือว่าให้ความสำคัญกับคนรัก เป็นคน ขอยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เช่นเป็นคนโรแมนติกมากๆล่ะ แล้วท้ายที่สุดเขาเจ็บปวดกับความรักมานะคะ จนตอนนี้ดูสิเราไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเนี่ย เป็นคนสมถะเป็นคนง่ายๆ เป็นคนชิลๆกับชีวิตไปเลยเนี่ย เหมือนหันหลังให้กับความรักไปเลยก็ได้ หรือว่าชาวกรกฎเองเนี่ยแหละที่คุณเคยประสบพบเจอกับสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่า จนตอนนี้คุณมุ่งมั่นเนี่ยทำงานนะคะ หาเงิน รอคนที่ใช่ รอคนที่เป็นแบบ The Empress กับ 10 ถ้วยเนี่ย ซึ่งเข้ามาเติมเต็มอยู่ด้วยเราสุขกายสบายใจเนี่ย แล้วตอนนี้คุณชิลๆมากขึ้นนะกับความรักเข้ามาก็ได้ ไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะ แบบนี้นะ แล้วไพ่8ดาบขึ้นมา8ดาบเนี่ยมันคือความอึดอัดนะคะ มันคือความคับข้องใจ มันคือความอดทนมืด8ด้าน อะไรบางอย่างนะ เนี่ยอย่างที่บอกเลยพอมันมี10ดาบนะคะ The Days ขึ้นแล้ว8ดาบเนี่ย คนคนนี้อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตที่มันเลวร้ายมามากๆก็ได้ ในด้านความรักความสัมพันธ์หรือว่าด้านอื่นๆก็ได้นะคะ หรือว่าเขาต้องเป็นคนต่อสู้กับชีวิตมากๆเลย หรือว่าสูญเสียพ่อแม่นะคะ ญาติพี่น้องตั้งแต่ยังเยาว์วัยก็ได้ เพราะว่าเนี่ย10ดาบมันขึ้นมา โอเคอลิสขออีก3ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กัน ใบแรกขึ้นมา โอ้โห แล้วไพ่6ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ 2ไม้เท้าก็ขึ้นมาด้านต่างประเทศนะคะ แล้วก็ ควีนถือเหรียญก็ขึ้นมา ควีนถือเหรียญแล้วก็ถือไม้เท้าขึ้นมาเลย โอเค เรามาดูใบแรกกันก่อน 6 ไม้เท้าค่ะ ไพ่ที่บ่งบอกได้ว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านการงานหรือไม่นะคะ จะมีไพ่อยู่ไม่กี่ใบแล้ว 6 ไม้เท้าเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น แล้วโอ้โหแล้วยิ่งมีไพ่ The Emperor มาอีกนะเพื่อนๆ มันสุดยอดเลยนะ คือคนนี้ถ้าตอนนี้อย่างที่บอกเลยค่ะ เขายังไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขา แต่ท้ายที่สุดเนี่ย เขาจะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าความนิ่งของเขาเนี่ย ความเข้าใจมนุษย์นะคะ แล้วก็ภาวะผู้นำที่สูงมากๆเนี่ย เป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จนะคะ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าจุดสูงสุดของหน้าที่การงานก็ได้ แล้วยิ่งใครรับราชการแล้วได้ไพ่ใบนี้มานะ แล้วยิ่ง The Emperor มาพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นเปิดภาพรวมนะเพื่อนๆ ถ้าเปิดส่วนตัวนะ หมายความว่า 2 ใบนี้ขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากๆเลยค่ะ โอเค แล้วไพ่ใบที่2ขึ้นมาเป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศ อย่างที่บอกเลยคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้เช่นกัน เพราะอะไร มีไพ่ The Emperor เนี่ยเด่นเรื่องชาวต่างชาติ แล้วมี2ไม้เท้าอีก แล้วมีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานเนี่ย แบบไพ่ Temperance นะคะ 2ไม้เท้าหมายความว่าการวางแผนอนาคตเพื่อไปต่างประเทศ หรือสามารถพูดได้ว่าคนคนนี้ในช่วงชีวิตหนึ่งของเขา เคยไปใช้ชีวิต เคยไปเรียนในต่างถิ่นต่างแดน เพราะไพ่อันเนี้ย The Hierophant คือไพ่การศึกษาต่อในระดับสูงๆนะคะ ปริญญาโทเป็นต้นไปเอาอย่างนี้ละกันนะคะ หรือว่าเขาเคยทำงานก็ได้นะ เพราะมีไพ่อะไร ควีนถือไม้เท้าเนี่ย คือเคยไปทำงานหรือว่าใช้ชีวิตด้านการทำงานในต่างประเทศ หรือว่าสามารถพูดได้ว่าคนคนนี้อาจจะทำงานมีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องการใช้ภาษาอื่นๆนะคะ หรือว่าเก่งทางด้านภาษาหรือว่าเจ้านายนะคะ บริษัทนะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะ เป็นควีนถือเหรียญค่ะควีนถือเหรียญนะขอตีความอย่างนี้เลยนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณกำลังฟังอยู่นะคะ ผู้หญิงที่เข้ามาโอ้โหเป็นคนดูดีนะ บุคลิกดูดีเลย เป็นพวก material girl ก็ได้นะ แต่งตัวอย่างน้อยมันต้องมีเครื่องประดับสักชิ้นสองชิ้นนะแบบไม่ได้หน้าโล้นออกจากบ้านเนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่อะ The Empress ขึ้นมาด้วยนะคะ ใบแรกเป็นคนสวยนะ แต่ว่าเรียบๆนะคะ แบบไม่ได้หวือหวาอะไร เป็นคนรู้กาลเทศะว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนเก็บเงินเก่งก็ได้ หรือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เช่นกัน และถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณกำลังฟังอยู่ ผู้ชายที่เข้ามาเขาอาจจะชอบผู้หญิงที่มีความดูดีนะไม่จำเป็นต้องสวยไม่จำเป็นต้องหล่อนะเพื่อนๆ แต่หมายความว่าดูดีในแบบฉบับของตนเองนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวเป็นว่าง่ายๆนะคะ ถูกกาลเทศะนะควีนถือเหรียญมันขึ้นมาค่ะ แล้วเขาจะยอมคุณนะ อย่างที่อลิสบอกเลย The Emperor เนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในหน้าที่การงานคนจะไม่ค่อยกล้าหือเขาสักเท่าไหร่ เพราะความที่หน้านิ่งๆนะคะ พูดอะไรเป็นแนววิชาการเอาจริงเอาจังมากๆเนี่ยไพ่สองใบนี้นะคะ The Hierophant กับ The Emperor สามารถบ่งบอกลักษณะคนนี้ได้ดี แต่ว่า ผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณกำลังฟังอยู่ แต่เขาจะยอมคุณนะ เพราะอะไร เพราะมีไพ่เนี่ยควีนถือเหรียญขึ้นมาค่ะ โอเคอลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะสำหรับสุดท้ายอีก 5 ใบนะ ถ้าเพื่อนๆเจอคนอย่างนี้แล้วนะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่ายังไม่เจอนะ หรือว่าคุณกำลังคบกับใครแบบนี้อยู่หรือเปล่า คนคนนี้แบบมีความผ่านชีวิตมาค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างที่บอกเลยพอมีไพ่เนี่ย10 ดาบขึ้นมา Death ขึ้นมา แล้วก็ 8 ดาบขึ้นมาด้วย แล้วเขาฟันฝ่าอุปสรรคนะ ได้ The Emperor ขึ้นมาเนี่ย ไม่ค่อยยอมสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยยอมให้ชีวิตตัวเองตกต่ำนะคะ ว่าง่ายๆนะ โอเคอลิสขอ 5 ใบนะคะ ใบแรกขึ้นมาเนี่ย แล้วความเป็นผู้ใหญ่ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยเพื่อนๆ The Hierophant เนี่ยไพ่ใบนี้นะ โอเค ไพ่ใบที่ 2 นะคะ เป็นไพ่ Forgiveness ค่ะ ไพ่ใบที่ 3เขาผิดหวังกับความรักมาจริงๆนะเพื่อนๆ หรือว่ามีการผ่านอะไรที่มันแบบอย่างกับไปสงครามรบมาเนี่ย เป็นไพ่ของการฮิลจิตใจนะ ความรักนะคะ เยียวยาจิตใจนะ ไพ่ใบที่ 3 ไพ่ใบที่ 4 ขึ้นมา emotional freedom ค่ะ ไพ่ใบที่ 5 นะคะ manifest โอเค เรามาดูตั้งแต่ใบแรกก่อนเลย จากลักษณะไพ่ที่ขึ้นมา รู้สึกว่าคนคนนี้อายุเกิน 35 ขึ้นไปแล้ว จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเขาอายุยังน้อยๆอยู่นะ เลข2แต่ลักษณะขึ้นมาไม่น่าจะใช้เลข2นะ ถ้าเขายังอายุยังน้อยๆอยู่แสดงว่าเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวมากๆ ความคิดความอ่านตอนที่สมัยเรียนนะคะ เขาอาจจะ ได้รับมอบหมายงานอะไรใหญ่ๆ เป็นประธานชมรมประธานแบบนักศึกษาหรืออะไรพวกนี้ หรือว่าต่อสู้ชีวิตตั้งแต่สมัยยังเยาว์วัยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นกำพร้าก็ได้นะ เพราะมีการผิดหวังเนี่ยไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ยค่ะ อาจจะต่อสู้ชีวิตโดยลำพังแล้ว ไพ่ใบที่2ขึ้นมา forgiveness เป็นไพ่ของการให้อภัย แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย The Hierophant ขึ้นมานะคะ โดยกมลสันดานอลิสขอตีความอย่างนี้นะ เขาเป็นคนที่มีเมตตาจิตนะ เพราะอะไร เพราะไพ่พระเนี่ยขึ้นมา ไพ่เดสขึ้นมา มีการเปลี่ยนมุมมองชีวิตอะไรบางอย่างของเขา ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนสมถะ เป็นคนเรียบๆง่ายๆนะคะ ใครจะว่าเขาจะทำอะไรกับเขา คนนี้ไม่ค่อยใส่ใจอะไรเท่าไหร่นะเป็นคนให้อภัยคนนะคะ ไพ่ใบที่3ขึ้นมา ไม่คุณชาวกรกฎนะ ก็คนคนนี้แหละนะคะ เข้ามาเติมเต็มชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ ความรักของคุณในครั้งนี้ทำให้ความผิดหวังในอดีตที่ผ่านมาของคุณหรือเขานะคะ มันได้รับการเยียวยาเอาใจใส่นะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วให้อิสระทางความรู้สึกค่ะ เพราะไพ่ emotional freedom ขึ้นมาไม่ควบคุมนะคะ ไม่บังคับหรือว่าบงการอะไรในความรักความสัมพันธ์ คือให้ space นะคะ ให้อิสระซึ่งกันและกัน แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา manifest ค่ะ ชาวกรกฎไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือเปล่านะคะ ไม่มีสเปคในหัวว่าอยากได้คู่แบบไหนหรือเปล่านะคะ ลอง manifest ดูนะคะกฎแรงดึงดูดนั้นจะนำพาคู่นะคะ ที่คุณชอบนะคะ ตรงสเปคเข้ามาในชีวิตคุณ โอเค วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎขอให้เพื่อนๆสมหวังกับความรักค่ะ ขอบคุณค่ะ